เหงาละสิไม่มีเพื่อนคุยละสิ
ใช่พี่พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อว่าเศษตังนามสกุลเหลือใช้
หน้าพี่แปลกๆแล้วเนี่ยพี่ลองถอดรองเท้าหน่อยหรือสีผมพี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
สีผมเป็นสีชมพูอยู่แล้ว อย่า เออ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมเหรอ Receive mail อ๋อ เอาจดหมายมาส่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ตรงนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ จริงๆแล้วมันคือกาลาดแต่ว่าเขาตกแต่งให้มันเป็นฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ปะ ว้าว ฮาโลวีนอะไรล่ะวาเลนไทน์โอ้กูชอบพูดฮาโลวีนอยู่นั่นน่ะ
อันนั้นเพราะว่าจะไปอาบน้ำสระหัว
อยู่เนี่ยแหละ ที่จะไปอาบน้ำ
เออเดี๋ยวผมทำหลอดเดี๋ยวผมทำหลอด donate ให้อ่ะมาแป๊บนึง
รอ
มาดิเดี๋ยวผมทำหลอด donate ให้แป๊บนึง
พี่ชาย
ว่าไงน้องชาย
อือฮึเปล่าไม่เป็นไรพี่
เหงาละสิไม่มีเพื่อนคุยละสิ
ใช่พี่พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อว่าเศษตังนามสกุลเหลือใช้
อะไรนะเศษตังค์นามสกุลเหลือใช้
ใช่
หน้าพี่แปลกๆแล้วเนี่ย
แปลกตรงไหนแค่ทารองพื้นผิดเบอร์
โอเค พี่ลองถอดรองเท้าหน่อยหรือสีผมพี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
สีผมเป็นสีชมพูอยู่แล้ว
อ๋อ เหมือนขนนกเลยนกแก้วอะ
นกแก้วเหมือนตรงไหน
น่าจะเหมือนถูกตรงพี่
หล่อตรงหล่ออย่างนี้เหมือนตรงไหน
ฮัลโหลครับเฮียมีใครมีตังค์ไหมครับเฮีย
แต่ว่าแต่มีตังเลยไม่มีเลยสักบาท
โอ้ยตายแล้วเฮียพอดีว่าผมหาเงินซื้อเหล้าอ่ะดิเฮียมีมีสักสักสิบยี่สิบไหมครับเฮียช่วงนี้
อันนี้อะไรอะเสกโลโซเหรอพี่
ไม่ใช่เด็กเราครับผมไอ้นี่อ่าคุณหยอยหอยขัดหม้อ
นี่มาขอตังค์คนอื่นเขาไปกินเหล้าใครเขาจะให้เราต้องบอกว่าขอไปกินข้าวหน่อยครับ
เอา ไม่กินไม่กินผมก็ตาย ถึงผมกินผมก็ตาย
เหล้าเนี่ยนะติดขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูก ถูก ถ้าเป็นไปได้ตัวผมสั่นไปแล้ว
เอาไป
พอดี
เอาไปสองพันไม่รู้พอซื้อเหล้าไหมเอาไปสองพัน
โอ้โหย พี่ชัยอย่าว่างั้นเลยเลยคือ สองร้อยสองพันนี่มันมันยังไม่ถึงเลยมันดีกรียังไม่ได้มันยังไม่เต็มคอ
เฮ้ยเหล้าแพงยังอ่ะโอ้สองพันก็กินได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่มันต้องไอ้นี่ไงพี่เข้าใจความหมายไหมมันต้องโรยเกลือมะนาวบีบ แล้วค่อยแบบอึกไปซึ่งผม แข็งไงพี่
On the rock อ่ะ on the rock อ่ะแบบว่าเพียวๆ
อ๋อใช่ประมาณนั้นเลยพี่มันต้องประมาณนั้นน่ะ
มันจะไม่แสบใช่ไหมพี่
ไม่แต่เนี่ยผมไม่ธรรมดาคอดังแบบเป้งเป้งเลย
อ๋อเลือกครั้งอะพี่
เอาไปเอาไปเอาไปอีกสองพันไป
อะไรนะ โอ้ยของครับเสีย
เข้าใจเข้าใจเวลาของขาดมันต้องมีมันต้องมีเอาไปเนี่ย
โอ้ย กินแซ่บ เฮ้ยขอบคุณครับเฮียว่าแต่เฮียชื่ออะไรครับเฮีย
เศษตังเหลือใช้
อ๋อเศษตังค์เหรอใช้เหรอครับเฮียโอ้โหเป็นบุญคุณมากเลยครับเฮียผมขอเบอร์เฮียไว้หน่อยได้ไหมครับ
นี่จะเอาไปขายหรือเปล่าเอาเบอร์ไปขายเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 ครับเฮียถึงผมจะขี้เหล้าขี้เมาขี้โสขี้เส ผมก็ไม่เคยขี้ทะเลถลาย
ต้องดีใจไหมเนี่ย
มีบ้างเป็นบางที
เบอร์ก็คือ ศูนย์สองหกศูนย์สองห้าเอ้ยเลขสวยฮะ
อะไรนะครับเฮียขายแล้ว
ศูนย์สองหกศูนย์สองห้า เหล้าขาวขวดละเจ็ดสิบกูให้ไปสี่พัน กูโดนต้มกูโดนหย่อยต้ม กูว่ากูโดนหย่อยต้มชัวร์ <laughs> นี่
เฮ้ยขอบคุณมากครับเฮีย อันนี้เฮียเพิ่งเข้ามาเหรอครับเฮีย
ใช่เพิ่งมาถึงเลยเนี่ยไปเก็บไปเก็บน้ำผึ้งมา
โอ้ยเฮีย
น้ำผึ้งน้ำผึ้งขาวมากเลย
ฮะ
ไหนพี่บอกว่าพี่พี่ชื่อเศษตังค์เหลือใช้นะพี่
ขาวขนาดนี้เฮียพาผมไปดูเลยดิ ผมเริ่มอยากดูแล้ว
ก็ชื่อเศษตังเหลือใช้จริงๆ
เฮ้ยสมแล้วครับเฮียโอ้โห ทำบุญทำทานกับคนขี้เหล้าอย่างผม
คนไร้บ้านมีโทรศัพท์มีวอด้วย
ว่าแต่ว่าไปว่ามากับผมสักเป๊กไหมครับ
อาจะดีเหรอกลางวันอยู่เลยนะเนี่ย
อืม ถึงจะกลางวันก็ตำรวจเขาคงไม่กล้าจับเราหรอกพี่ไม่ต้องห่วงเรามีเท้าเราวิ่งได้
เอาเลยเหรอ ไหนไหนมามาขวดหนึ่งสิ
อืมนี่ครับเฮีย เฮียต้องไปที่อีโมดนะครับเฮียรับประกันว่าเมาเมาเต่งแน่นอน เฮียครับเอ้ยผมพาเฮียทัวร์ครับเฮียเฮียเดี๋ยวผมพาเฮียไปรู้จักคนคนหนึ่งเฮียเพิ่งเข้ามาใช่ไหม
ฮะอีอีหมดนี้เมาได้ด้วยเหรอ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมพาไปเจอแบบตำนานขี้เหล้าของจริงครับเฮียเดินตามผมมาเลยครับเฮียเดี๋ยวผมพาเฮียไปครับ
ใครอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือเป็นเซียนเซียนไฮโลครับเฮียพาผมเข้าสู่วงการขี้เหล้า
เดี๋ยวขอขอ ขอขอรถเก็บก่อน
ได้ครับ
เก็บตรงไหนอ่ะ ข้าง
อ่าผมไปให้ผมให้ผมขับให้ไหมเฮียแล้วเฮียก็กดอีเก็บเอา
โอเคโอเคโอเค
เรียบร้อยผมบีดเดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาครับเฮียเดี๋ยวผมพาไป
คนดีรูละสี่พันแปดร้อยคนแปดสี่ยี่สิบสองแสนเหรอ
นี่ครับเฮียเก็บรถเลยครับเฮียเดี๋ยวผมพาเฮียไปครับ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะพาเฮียไปเจอกับเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขี้เหล้า แบบผู้เข้าพาผมเข้าสู่วงการไฮโลอย่างเงี้ยครับเสียตรงเสียตังค์เขาเยอะแต่เขาก็พาผมไปครับมามาผมพาเฮียไปครับรับประกัน
นี่เสียหนักจนแบบว่าไม่มีกางเกงไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยเหรอ
เฮียรวย อ๋อเปล่าครับอันนี้ผมรักคนข้างบ้านมา พอดีว่าผมเห็นว่ามันตากไว้มันสีสวยผมก็เลยเอามา
เออ เออเจ๋งอะ
ฮัลโหลครับ
ดูดูทวิตเตอร์ดิ
เออข้างหลังครับ
ขายช็อกโกแลต อาร์ เค ไอออน
เฮียครับอืมอ่าตามผมมาเลยครับเฮียผมพาไปเจออ่าตำนานขี้เหล้าของจริงครับเฮีย นี่ครับเฮียเห็นผู้ชายข้างหลังอย่างนี้ไหมดูข้างหลังเขาดูไม่มีราศีความจริงเขาก็ไม่มีราศีแหละครับ
อ้าว
ผมพูดไปงั้นแหละพอดูดี
บอกซาร์มึงไปเปลี่ยนทรงผมอะไรของมึงเนี่ยโอ้
เอา
<laughs>
ก็เมาเนาะ
พาใครมา
อ่ะอันนี้ผมเพิ่งมาเจอเขามาครับลุงผมขอตังค์เขาซื้อเหล้าเขาบอกเขาใจดีมากเลยเขาให้ผมมาสี่พันแบบมัน
เออ มึงเข้าไปหาขอเนาะ
โอ้ยลุงทำไงได้
เข้ามาใหม่เปล่า
มาใหม่ครับมาใหม่
ว่าไงว่าไงว่าไงพูดเลย รู้รู้ว่าไง
แป๊บนะ
ไม่รู้รู้เขาเยอะ
ทำหลอด ทำหลอด donate แป๊บนึง กูจะทำไม่ได้ทำเลยโดนคนเอ หลอด donate
เออว่าพูดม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 า
วีเจ็ด ทดสอบดิ โอเคขึ้นปกติ
เออเออมึงจะจีบเขาใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทดสอบการแจ้งเตือน
จะจีบเขาคืออะไรวะ มีคนจะจีบกันด้วยเหรอ
โอเคโอเคโอเค
มาหลอด donate กูมาแล้ว
กูอยู่คาสิโน ต้องเช็คอินอ่ะเพราะว่าเช็คอินเลย
นี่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 
ไอ้นี่
กาชาครับ
ไอ้นิด
อันนี้คือผม
พาใครมาเนี่ย
ช่วย
ไปขอตังค์เขามาเฮียผมให้เฮียมาดูแล
รับมาดิ
เปิดหลอด
ไอเวพอน ticket อ่ะยี่สิบใบเห็นปะในทวิตอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะครับเฮีย
นี่
พอน ticket อ่ะยี่สิบใบไอ้ยี่สิบเค
โอ้ยได้
อ่ะสิบใบรับมาดิ
ได้ได้ครับเฮีย
บอกมาส่งแล้ว
พิมพ์ว่าค่านมลูกเออต้องพิมพ์ว่าค่านมลูกต่างหาก
ได้ครับเฮีย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ สวัสดีครับเศษตังเหลือใช้
อันนี้คือชื่อหรือว่าบอกกำลังอวดผม
ไม่ได้อวดชื่อเศษตังนามสกุลเหลือใช้
ชื่อเศษตังค์สกุลเหลือใช้ คือมีตังค์เยอะเหรอ
ใช่พูดจริง ไม่มีเลยก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าเศษตังเหลือใช้นิดเดียว
โอ้โห ชื่อมันขัดกับ ชื่อมันขัดกับความเป็นจริงอะ
ใช่เอาจริงๆความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้แหละเศษตังเหลือใช้นิดเดียวแล้วตอนนี้
แล้วต้องแล้ว แล้วต้องให้ผมเรียกว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
เรียกเศษตังก็ได้
หมดยังครับหมด
อย่าเรียกไอ้เศษก็พอ
เศษตังค์เหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะรับคนเข้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาเหรอ
เออดูไว้รับคนเข้าแก๊งเหรอไปสมัครดีไหมเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งแทน
เอาดี
<laughs>
ไปลองสมัครดูเหรอไปไหมล่ะเดี๋ยวผมพาไป
จะดีเลยเขาจะรับเหรอ เขาเอาคนเก่งอ่ะ
ลองดูก่อน
อยู่ที่นี่สักเดือนก่อนค่อยไปแบบมีกงมีแก๊งกับเขาอ่ะ
ฮัลโหลครับเฮียซุนเขารับครับเขาไม่ได้ขาย
ว่า เอา
เจ้า
ซัดนี่
เมื่อกี้มีคนโดนมาพันห้าไม่ใช่ครับทดสอบครับทดสอบทดสอบ
ก็ข่อยผู้ใดเมากันแท้
รอนี่เดี๋ยวกูไปเอารถให้ไอริส
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจดีเถอะวะโอ้วทิ้งรีสร้างเนาะเบิ่งกันนะ
นี่นี่นี่เขาเขารับคนเข้าแก๊งเนี่ยดูไว้เนี่ยไปสมัครดีเปล่าเนี่ย
ฮะ
นี่ไงรับคนเข้าดูไว้ติดต่อแลนเขียวเนี่ย
ไปว่าเจ้าตาไล่ได้ได้
มีคนส่งข้อความมา หนูมาแล้ว
เฮ้ยราชรถ
แล้วอันเนี้ย
จ้า
อะไรครับเฮีย
พี่มาครัวเมือง
ร้อยพวกนั้นอะ แล้วเสร็จตังค์มีอาวุธแล้วเหรอจะไปสมัครเข้าแก๊งเขาป่ะ
นี่ ไม่มีไปสมัครเฉย
โอเคอนาคตสดใสแล้ว
ใส่จริง
ไม่มีเลยครับ
ๆอ้าวลองดูไม่เสียหายไง
แต่ไม่ ไม่ใส่เท่ากับไม่ใส่
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมพาไป
ไม่มีเลยไม่ได้ทำเลยครับ
ฮัลโหลจะมาไหมนี่
สายไฟพี่ต้อง
ไอโยชิ
ใช้
ไปไปไปพาไปสมัครหน่อย
ไอ้ขับดิ
ได้ครับเฮียไปไหนครับ
ไปเล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาไปเล่นกับเพื่อนก่อนก็ได้เล่นร้านเล่นบ้านอ่ะ
ครับ
ได้สมัครเล็กด้วย
เช็คอินเดี๋ยวกูจะพาเขาไปสมัครแก๊งอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลร้านไหน
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เนี่ยร้านใกล้ๆร้านใกล้ๆก็ได้มั้ง
นี่ใครคิดก็หาแล้วจ้ะ
ไทยแลนด์อ่ะ